สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ ตลาดพยายามแปลสัญญาณเศรษฐกิจถดถอยจาก ยู เอส Treasury Yield Curve ซึ่งเริ่ม Inverted ไปหลายคู่แล้ว นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่า Indicators ตัวสำคัญดังกล่าว ได้รับอิทธิพลไม่น้อยจากแผนขึ้นดอกเบี้ยของเฟด ซึ่งต้องการดัน Fed Fund Target Rates ขึ้นไปเหนือระดับสมดุลระยะยาว ส่งผลให้ยิวพันธบัตรพีคกลาง curve โดยขณะนี้ช่วงอายุ สาม ปีมีค่าสูงสุด และเกิด Inversion ชัดเจนในช่วง สามถึงสิบ ปี เงินเฟ้อ Core พี ซี อี ซึ่งเฟดให้ความสำคัญสุด บวก ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ในเดือนกุมภาพันธ์ สูงสุดเกือบ สี่ ทศวรรษ แต่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยค่ะ และถ้าเทียบกับเดือนก่อน Core พี ซี อี บวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month เท่าคาดการณ์ เงินเฟ้อสูงบั่นทอนกำลังซื้อ ยอดใช้จ่ายผู้บริโภคกุมภาพันธ์ บวก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month ต่ำกว่าครึ่งของค่าคาดการณ์ รายได้โตช้ากว่าเงินเฟ้อ ทำให้รายได้หลังหักภาษีแท้จริง ติดลบ month on month เก้าในสิบ เดือนล่าสุดค่ะ จี ดี พี ยังไม่ถดถอยให้เห็น แต่กำลังซื้อในสหรัฐและยุโรปเริ่มถดถอยมาสักพักแล้ว กระสุนนโยบายกระตุ้นระยะสั้นของรัฐบาลก็ยิงกันไปเยอะ ขณะธนาคารกลางทั้งสองฝากฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกกำลังเข้มงวดการเงิน ความหวังเวลานี้จึงตกอยู่บนบ่าของจีน ซึ่งพยายามคุมโควิด และอยู่ในรอบวัฏจักรกระตุ้นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจค่ะ April Fool's Payroll Friday เราใช้ความสุขุมขณะเฝ้าสังเกตข้อมูลแรงงานสหรัฐคืนนี้ เน้นเติมกองทุนที่มีสัดส่วนหุ้น Defensive เยอะ เค ที Agri ในธีมผ่าวิกฤตอาหารค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้าจุดสองสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสาม ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวไซด์เวย์แคบย่อตัวลง หลังสถานการณ์รัสเซียและยูเครนกลับมาไม่แน่นอน เหตุสหรัฐไม่เชื่อรัสเซียถอนทหาร จึงมีแรงขายทำกำไรระยะสั้น ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสามบาท สามสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทยังไม่มีปัจจัยใหม่ที่เข้ามา ระยะนี้ยังต้องติดตามอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐ ตลอดจนสถานการณ์ราคาน้ำมัน รวมทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในคืนวันนี้ค่ะ ส่วนทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ ซึ่งเป็นวันสิ้นสุดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของญี่ปุ่น ขณะที่ตลาดได้รับผลกระทบจากความกังวลว่าวิกฤตการณ์ยูเครนจะยืดเยื้อ หลังจากกองกำลังของรัสเซียยังคงทำการโจมตีในยูเครน นิกิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ หลังจีนเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตและภาคบริการหดตัวลงเดือนมีนาคม ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าการใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมโควิด สิบเก้า อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันส สองร้อยห้าสิบสองจุดสองศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า ห้าร้อย จุดในวันพฤหัส เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครน รวมทั้งความกังวลที่ว่าเฟดอาจเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล หรือ พี ซี อี พุ่งสูงสุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปี ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสามห้า จุด ลบ หนึ่งจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบจุดสี่หนึ่ง จุด ลบ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบจุดห้าสอง จุด ลบ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันพฤหัสค่ะ และปรับตัวลงเป็นไตรมาสแรกในรอบ แปด ไตรมาส เนื่องจากตลาดถูกกดดันจากความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจ จากผลกระทบของการที่รัสเซียบุกโจมตียูเครน ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันหกร้อยห้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสี่จุดเจ็ดห้า จุด ลบ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบห้าจุดหกแปด จุด ลบ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล สูงสุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปี ขณะที่นักลงทุนจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐ ซึ่งมีกำหนดเปิดเผยในวันนี้ค่ะ ส่วนทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสค่ะ ลงไป เจ็ดดอลลาร์ห้าสิบสี่เซนต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยดอลลาร์ยี่สิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐยืนยันว่าจะระบายน้ำมันในคลังสำรองจำนวน หนึ่งล้านบาร์เรลต่อวัน เพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดดอลลาร์เก้าสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพฤหัสค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนี พี ซี อี สูงสุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปี นอกจากนี้ค่ะ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนยังเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายนบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่มาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ